สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่เองก็ กลับมาบวงสรวงต่อที่พญาศรีสัตนาคราช ครั้งที่แล้วเชอรี่มาแล้ว แล้วเกิดอภินิหารอะไรที่เชอรี่เองอาจจะคิดมากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ด้วยความที่เชอรี่นั้นนับถือและศรัทธามาก ได้เห็นองค์พญานาคนั้นได้สั่น ตอนจังหวะที่บวงสรวง ตามตำนานเล่าว่าพญาศรีสัตนาคราชคือ กษัตริย์แห่งพญานาคองค์มุจลินทางฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งลาว ของทางฝั่งไทยเราก็จะเป็นพญาศรีสัตนาคราชศรีสุทโธนะคะ องค์พญาศรีสัตนาคราชเนี่ยชอบที่จะขึ้นมาไป ไหว้ไปที่วัดพระธาตุพนมบ่อยๆ และคนที่พระธาตุพนมที่นี่นะคะ นับถือพญานาคนั้นอย่างมาก จึงทำให้ เกิดการสร้าง นี่เลยค่ะ พญาศรีสัตนาคราชจำลองขึ้นมาเพื่อให้คน ที่ผ่านไปผ่านมาหรือ จังหวัดนี้หรือทางผ่านที่ใครจะแวะมานี้ได้กราบไหว้บูชาองค์พญาศรีสัตนาคราช ตามตำนานเล่าว่าเป็นกษัตริย์แห่งพญานาคแล้วนะคะ ซึ่งยิ่งใหญ่มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพมากที่สุดแล้วนะคะ และก็เป็นพญานาคที่ชอบบำเพ็ญเพียรนะคะ แล้วก็อยู่ในความสงบชอบรักความสงบมากๆนะคะ ซึ่งอะไรก็ไม่รู้คราวที่แล้ว เชอรี่จัดบวงสรวงถึง2ที่นะคะ ก็คือที่คำชะโนดและที่พญาศรีสัตนาคราช แต่เชอรี่นั้นเห็นพญาศรีสัตนาคราช องค์พญานาคที่เขาเนี่ยค่ะบูชาแท่น สั่นไหว จึงทำให้เชอรี่รู้อย่างเดียวว่าเชอรี่ต้องกลับมาวันนี้อีกครั้ง และนี่คือเหตุผลที่วันนี้ต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นรับบุญรับกุศลครั้งนี้ และขอนำบุญกุศลนี้ส่งถึงทุกท่านด้วยนะคะ
บูชาสัตนาคราชเจ้าชาวบาดาล สถิตสถานรักษาพระเจดีย์องค์ประถมสัทโธนาคราช
ปังปัง ไปเสื้อแดง